ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสปอร์ตไรเดอร์วันสรุปแล้วมันเป็นอะไรบอกมาดิ
เสือเขาไม่มีอะไรพวกนี้เบิกห้างแล้วซึ่งหายากมากถ้าคนอื่นก็คงไม่ได้ราคานี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะวันนี้นะคะพี่โบจะมาพาทุกคนนะคะไปดูว่าพี่เสือสปอร์ตไรเดอร์นะคะมีอะไรพังบ้างนะคะจากคลิปที่แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะเห็นไปแล้วใช่ไหมว่าพี่ยิ้มเนี่ยรถคว่ำโชคดีนะคะที่ไม่เป็นอะไรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรถนะคะจอดอยู่ที่อู่ทุกคนและที่สำคัญนะตอนนี้พี่โบไม่รู้เลยเว้ยว่ารถอ่ะมันเป็นอะไรบ้างรู้แค่ว่ามันขับไม่ได้แต่ว่าพี่โบนะพยายามถามพี่ยิ้มหลายรอบแล้วนะว่าตัวรถอ่ะมันเป็นอะไรไหมซ่อมอะไรเยอะไหมอะไรเงี้ยพี่ยิ้มก็อักอักแบบไม่เป็นอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เนี่ยทุกวันเนี้ยผ่านมา1อาทิตย์แล้วรถยังไม่ออกจากอู่เลยทุกคนวันนี้นะพี่โบจะไปตามล่าหาความจริงให้ได้ว่ารถสปอร์ตไรเดอร์เนี่ยสรุปแล้วมันพังเยอะแค่ไหนแล้วมันเป็นอะไรบ้างพี่ยิ้มนะแบบไม่บอกพี่โบเลยพอพี่โบถามนะมันก็เฉยไฉไปเรื่อยไปนู่นไปนี่ไปนั่นและที่สำคัญนะไม่รู้เป็นแผนการของพี่ยิ้มหรือเปล่านะในการอยากจะเปลี่ยนรถใหม่เพราะว่าทุกวันนี้หน้า
เปลี่ยนรถใหม่
feed ของพี่ยิ้มนะมันมีแต่ Fortuner ทั้งนั้นเลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสปอร์ตไรเดอร์วันนี้พี่โบจะพาพี่ยิ้มลากไปอู่ให้ได้เลยแล้วจะไปดูเลยว่ารถอ่ะมันพังจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นยังไงกันแน่ไปหาทุกคนนู่นพี่ยิ้มมันอยู่นู่นยิ้มเป็นไง
What is this?
รถเป็นไงมั่ง
<laughs> ฮะ
สปอร์ตไรเดอร์เป็นไงบ้างพังตรงไหนบ้าง
ไม่นะปกติดี
ปกติอะไรอาทิตย์กว่าแล้วยังไม่เห็นไปเอามาเลยสรุปแล้วมันเป็นอะไรบอกมาดิ
ไม่ได้เป็นนะ
ฮะ
ปกติ
มานี่จะไปไหนวันนี้เขาจะต้องรู้ให้ได้ว่าสรุปแล้วมันพังหรือมันไม่พังหรือมันยังไง
ไม่พังไม่พังพังได้ไงล่ะ
ไม่พังแล้วทำไมไม่เอากลับบ้าน
อ๋อไม่มีที่จอดบ้านรถเลอะเทอะ
เดี๋ยวพี่ให้สรุปมันยังไง
ไม่ถามสุขภาพเขาเลยเหรอไม่ถามสุขภาพขายไม่หายเลย
ไปตากฝนมาเองนี่แล้วตีนเตินเป็นอะไรเดี้ยงเป็นยังไง
เอาก็ลดลงนะจะให้เป็นคนปกติได้ด้วยเหรอ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
เดี๋ยวถีบให้ด้วยพาไปนี้พาไปอู่หน่อย
ไปไหนไปดู
จะไปดูไงสรุปว่ามันพังอะไรซ่อมไปเท่าไหร่
ไม่พัง
ซ่อมไปเท่าไหร่สรุป
ซ่อมไป200-300 บาท
ตบให้200-300ซ่อมรถบ้านเลย200-300 ถ่ายน้ำมันเครื่องยังแพงกว่า200เลยมานี่จะไปไหนเนี่ยทุกคนดูมาเนี่ยพอพี่โบถามมันก็เดินหนีแบบเนี้ยมานี่ดิ
ไป ดู ยังไม่รู้เหมือนกัน ไอ้รองเท้า
เบนมาถ่ายพี่หน่อยดิ มา
โอ้ถนัดเลยเฮียทีเนี้ย
นี่ดิ
ถนัดเลยทีเนี้ยถนัดเลย
สรุปรถพังอะไรบ้างฮะ
รถก็แค่มือลิงคด
มือลิงโคสแล้วที่มันสตาร์ทไม่ติดเพราะอะไร
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2TDD ล่ะ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิต สตาร์ทติดง่าย
อ๋อก็น้ำมันเครื่องมันลงหัวสูบมันก็เลยสตาร์ทไม่ได้เอาซ่อมแล้ว
แล้วตอนนี้สตาร์ทได้ไหม
สตาร์ทได้แล้ว
รถมันพัง
อะไรไม่ผ่าน
ใช่ไหมลูกแล้วอะไรพังบ้าง
รถจะตกแตก
กระจกแตกเนี่ยเห็นไหมลูกบอกกระจกแตกบอกมาดิ
รู้เยอะจริงๆ
สรุปว่าอะไร
ไม่เป็นไรเทอร์โบพัง
เทอร์โบพัง
เปลี่ยนเทอร์โบ
เปลี่ยนเทอร์โบอะไรอีก
ใช่เปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนมือลิง
มือลิง
นั่นแหละ
แล้วที่รถไม่ติดเพราะว่า
เสร็จแล้ว ก็น้ำมันเครื่องไงน้ำมันเครื่องหมดคว่ำก็น้ำมันเครื่องก็หมดไง
มันเครื่องหมด แล้วช่วงเรื่องช่วงล่างอะไรเป็นอะไรไหม
แล้วน้ำปกติดีทุกอย่างช่างโยบอกโอเค very good ความใหม่นะอย่างเงี้ย มึงตบกูยืนขึ้นเลยเดี๋ยวพาไปดูก็ได้เดี๋ยวพาไปดู
สรุปว่าซ่อมกี่บาท
ยังไม่รู้เลยทำเทอร์โบไป 2,000 ซื้อมือลิงไป 2,000 ก็ 4,000
ให้มันจริง ไม่เชื่อหรอกพาไปดูเลยที่อู่
จริงๆไป อู่
แล้วทำไมแล้วหน้าฟีดใน Facebook อะไรมันขึ้นแต่ Fortuner Fortuner อะไรอยากได้เหรอ
มัน
Fortuner
จริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
ทำไม
จริงๆแล้วข้ออ้างจะเปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถฮะมันกี่บาทละ 2-3 บาทเหรอฮะ
ข้ออ้างจะเปลี่ยนรถ
คันเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว
มันเก่าแล้วก็อยากจะไปเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์คาร์
โอเคทุกคนพี่โบไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวเราจะไปดูที่ ร้านช่างโยเลยว่าสรุปแล้วอะมันเป็นยังไงมันมีอะไรบุบสลายหรือทำไมมันต้องหารถใหม่พี่โบไม่เชื่อหรอกมันจะเป็นแค่นั้นมันเป็นแค่นั้นมันจะไปหารถใหม่ทำไมใช่ไหม
ใช่
ใช่ ไปออกรถเลย
มันเป็นข้ออ้างจะหารถใหม่เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกมันก็ไม่ยอมซื้อทีรถมันต้องพังก่อนไง
ค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงอู่ช่างโยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เสือของเราเนี่ยมีอะไรพังเสียหายบ้างเรามาดูกันเลยวันนี้เราต้องรู้ความจริงให้ได้อะไรเหรอ บินค่าซ่อมเหรอ
บิน โธ่รถลงเสีย5-6 พัน
6,000
ใช่
ไหนบอกว่า 4,000 ไง
จิบใจจิบใจ
อะไรที่ไปเอาเองนี่
ไม่บอกไม่มี
เนี่ย
อยู่ในนี้แหละ
ช่างโยสวัสดีค่ะ
ครับไหนมีอะไรพังไม่มีอะไรพังเลย
เป็นยังไงบ้างช่างโยรถพังเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะเหรอคะ ขำทำไม
ไม่มีอะไร
ถามจริง
แค่บันไดข้างหลุดไปหน่อย
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวไปซื้อใส่ใหม่ได้
เอาพาไปดูซิว่ามีอะไรบ้างตัวเองต้องเป็นคนรู้ว่ามันเป็นยัง
เอารถกลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปโม้ที่บ้าน
วันนี้เอารถกลับบ้านเลยใช่ไหม
เอากลับได้ใช่ไหมพี่โย เอากลับได้เห็นไหมไปขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไป
ก็มีเทอร์โบมี arm อะไรนะ arm ลิง
ใช่แค่นั้นแหละนี่อะไรบ้างเนี่ยพี่โยไอ้2002นี่คืออะไร อ๋อของแท้
เบิกแท้มาให้จบ
ใช่ราคานี้แหละตอนก่อนซื้อมาของปลอม500อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
อะไรเหรอคะมันคืออะไร
อันนี้ใบเทอร์โบบู25เลยเหรอจริงป่ะ
ทำไมมันเหลือแค่นั้นนะทำไมมันเหลือ
โอ้ก็ตอนเรารถเราคว่ำอ่ะให้พี่โยบอกก็ได้ตอนผมคว่ำอ่ะ
รบกวนนิดนึงค่ะ
น้ำมันเครื่องมันมาใช่ป่ะแล้วมันเหมือนใบเนี้ยมันดูดน้ำมันเครื่องมันตีขาดหมดเลยนี่เนี่ยพี่โยเขาบอกเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยอันเนี้ยถ้าเขาดับช้าอีกหน่อยนะเครื่องมันจะ
ใช่ครับ ถูกครับ
overrun ดับเครื่องแล้วมันก็ยังดูดน้ำมันเครื่องไปกินไปจุดระเบิดเองจนเครื่องพัง
รอ
ดีเขาเก่งไงเขาดับเครื่องก่อน
ใช่อันนี้คือไม่เป็นอะไรเลยเลยค่ะช่างโย
ใช่ครับ
ไม่เป็นเป็นไง
ใช้งานได้ปกติ
ขับได้ไหม
เป็นการความที่ฝีมือมากใช่ไหม
ขับได้ปกติครับเพราะไปลองมาแล้ว บูทประมาณ20 25
บู 20 25เลยเหรอโอ้รถแรงขึ้นอีกอะเด็
ใช่
แรงกว่าเดิมเหรอคะ
ทีนี้จากตะแคงก็เป็นหงายท้องแล้ว
ดีดึง <laughs> ไม่ได้
ครั้งหน้าคือซ่อมไม่ได้แล้ว
คราวหน้าสู้ไม่ได้แล้วเหรอรู้เรื่อง
ไปเดี๋ยวไปดูต่อที่บ้านแล้วกันอย่างละเอียด
ไปที่บ้าน ไป
ไปแล้วค่ะทุกคนพี่เสือกลับบ้านแล้ว เมื่อกี้ควันขาวเหมือนไข่ไก่ย่างเลย
ตอนนี้ข่าวไหม
ขาว
ไม่ตอนเนี้ย
ไม่ขาว ดำ แต่เมื่อกี้ขาว
น่าจะเทอร์โบเปลี่ยนมาใหม่ไงพวกน้ำมันยังอยู่ก็โอเค
ตอนนี้ดำแต่เมื่อกี้ขาวแป๊ดเลยเขาจะถามตัวเนี่ยว่ารถทำไมฟันขาว
เหรอ ก็ตอนนี้ที่จะต้องเปลี่ยนก็ไม่อันนี้นี่ไงหายไป
คืออะไร
นี่ไง
กาด
กันไม่เท่าไรโดรถ
กาดอ่ะพาไปดูซิว่าอะไรเสียหายบ้างอ่ะมีอย่างแรกเลยกาดหายไป
จ้ะ จ้ะ
ตรงนี้ฝากระโปรงปิดไม่ได้ต้องทำยังไง
ฝาโปรงปิดไม่ได้ก็เดี๋ยว
ทำไมตรงนี้มันแลเหลืองหลวมหมดเลยอะดูดิอันเนี้ยเนี่ย
หลวมนี่ก็กันชนมันยุบเข้ามานี่ไงเนี่ยกันชนเนี่ยมันชนไงแล้วมันก็ยุบเข้าไปนี่
อ๋อ มันบีบเข้าไปเลยเนี่ยไฟเติง
เดี๋ยวคลายน็อตดึงออกมา
ไฟตามันไอ้นี่หมดเลย
ใช่เพราะพี่โยเขาเป็นอู่ซ่อมรถเขาไม่อู่ fitment
อ๋อ นี่นะคะตรงนี้คือนี่ หมดเลยพังอีนี่ฝาปิดไม่ได้มันยุบเข้าไป
ใช่
กันชนยุบบุบไหม
กันชนน่ะไม่บุบแล้วกันชนขับรถกันชนเฮียนี่บุบก็ไม่ใช่คนแล้ว
กันชน JTS ดีมาก
มี
แต่มันแรงห้อยๆลงไปเนาะ
ก็มันชนดินไง
เหมือนตรงนั้นบุบอะดู
รถมาใหม่อีกแล้วเหรอ
คันเก่าแล้วแหละแม่มาดูว่ามันมีอะไรพังมั่งเนี่ยมันเป็นแผนการมันจะเอา
ไป
Fortuner มันบอกว่ามันเห็นมันดูใหญ่เลยเนี่ย Fortuner เนี่ยไฟเป็นไร
รู้สึกว่าจะหักขาจะหัก
ไฟขาหัก ตอนนี้ซ่อมมาแต่เครื่องแต่ว่าพวกไอ้อะไรต่างๆเนี่ยต้องมาหาซ่อมอีกซ่อมเครื่องไป 6,000 body ไอ้อุปกรณ์จุกจิกจุกจิกอีกเท่าไหร่ไม่รู้
นิดหน่อยนิดหน่อย นี่เมื่อกี้ที่ขับมาแควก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 ก็อันนี้
ที่เหยียบ
ชิบหายหมดแล้วพี่นายบันไดมันเป็นไงฮะ
ทำไมบันไดเป็นอย่างเงี้ย
เอาบันไดนู้นใส่แทนพี่นายบอก เอาบันไดบ้านใส่แทนได้เหรอจะบ้า
เดี๋ยวให้พี่นายเชื่อมให้มันหน่อยพี่นายเอาแบบแข็งแรงแข็งแรง
เดี๋ยวถอดออกอันนี้เดี๋ยวถอดออก
นี่แล้วก็กาดแตกนี่
อันนี้ไอ้เจเหยียบ
อันนี้ก็พัง
ซื้อใหม่เบิกห้าง
นี่ก็พัง
สองอันเลย
โหอีที่จุกจิกจุกจิกเนี่ย
เดี๋ยวดันตูดเข้า
นี่ทำไง
ดันเข้า
อีที่จุกจิกจุกจิกเนี่ยจะเหมือนจะเยอะเหมือนกันนะอีจุกจิกจุกจิกเนี่ยเปิดฝาท้ายดิเมื่อกี้เห็นน้ำไหลออกมาโจ๊กเลย
ดูท้ายก่อน น้ำแอร์
ข้างในอะไรปกติไหม
ข้างในรถปกติมากเงินที่ซ่อนเมียไว้ก็ยังไม่หลุดออกมาเลยเงินที่ซ่อนเมียไว้ก็ยังไม่หลุดออกมาเลย
ไหนแล้วข้างล่างเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นอ๋อนี่ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
มันจะเวอร์เกินแล้วตีลังกามันพังแค่นี้
ตาลังกีครับนี่ นี่ไง
คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือที่ซื้อมาว่าจะเปลี่ยนไง
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
คอม้าถ้าภาษาช่างเขาคือคอม้า
คอม้าอ๋อที่มันชอบงออ่ะ
ที่ว่าจะคดไงทีนี้ไม่คดรอดตัว
อ้าวเหรอ
นี่มาเพราะมันอันนี้
แล้วอันนี้คืออันเก่าหรืออันใหม่
อันนี้อ๋อพี่โยเขาเปลี่ยนให้สองข้างเลย
อันนี้คืออันเก่าเหรอ
อ๋อนี่ อันเดียวอันนี้คืออันใหม่
อันใหม่
อันที่ซื้อมาอันที่คดคือไอเฮียเนี่ยคดอันเดียวเองเนี่ย
อ๋อแล้วเราเปลี่ยนเฉพาะไอ้ตัวนั้นเหรอ
ใช่มันไม่มีขาย
ต้องซื้อจนยกชุดเท่าไหร่เนี่ยชุดเนี่ย
2,000เนี่ยพวกกันให้มา
ต้องซื้อยกชุดเพื่อจะเอาไอ้อันนั้นอันเดียวเนี่ยนะ
ใช่เนี่ยเอาอันนี้อันเดียวเบิกห้างไม่มีขาย
แล้วอันไหนคือ อันนี้คืออันที่คดเหรอ
อันนี้คืออันที่ดี
แล้วอันไหนอันที่คดอ่ะ
ใส่รถไปแล้วใส่รถไปแล้ว
ใส่รถไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงสึกจะมากวนตีนนะ
ไม่ใช่อันที่คดอ่ะ
อันที่คดก็ทิ้งเลยจะเอามาอยู่ท่อู่ก็คดแบบอันเนี้ยจะเป็นสภาพนี้ใช่ป่ะงอเข้าอย่างนี้เลยปึ๊บ
เอาเก็บมาให้ดูไงี อ๋อ
งออย่างนี้เลย
งอเยอะ
ใช่คือนักดิฟไง แล้วก็
ดิฟนักดิฟ
นักดิฟ
ก่อนยังไม่เลิกอีกนะ
อันนี้เราก็เก็บไว้ได้เป็นอะไรเพราะว่าเสือเขาไม่มีอะไรพวกนี้เบิกห้างแล้ว
แล้ว เหรอ
จะต้องไปหาพวกเซียงกง
ต้องไปซื้อโอ้โห
ของเก่าที่รถเขาตัดทิ้งโดนชนตูดแล้วขายอะไรแบบนี้ต้องหาแทนอย่างนี้ก็ไปหามาจากเพื่อนๆกันที่ให้กันมาเป็นโฟวิวซึ่งหายากมากถ้าคนอื่นก็คงไม่ได้ราคานี้อาจจะถูกกว่านี้
อืม อืม
<laughs> อันนี้ราคาบอกเมียก็เลยประมาณนี้
มีแค่นี้ใช่ไหม
ก็มีเท่านี้ก็
แล้วจะทำอะไร
เดี๋ยวเขาทำเอง
แล้วจะเอาไปทำที่อูไหนเนี่ย
อูจ้าบอ่ะ
อูจ้าบคือใครที่ไหน
อูเพื่อนกันเบนแนะนำมา
เอาไปทำอะไรบ้าง
ก็นี่แหละ fitment ให้นี่แหละ
เปลี่ยนถอดกันเชิงเปลี่ยนไฟตาไฟกาด
ใช่ ทำบันไดอะไรเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยเขาเก็บให้เขาเก็บให้ใหม่เลยเนี่ยพวก
ทั้งหมดเนี่ยนะ ก็คือออกมาคือสภาพดีเหมือนเดิมเงี้ยเหรอ
ออกมาคือดีเลยคือแต่ไม่น่าเชื่อนะตัวนะ
โหวันนี้ลง
เป็นการที่พี่ยิ้มคว่ำได้แบบว่ามืออาชีพมากๆเลย
โอ้ยสัตว์
เพิ่งลงคลิปไปวันนี้ไงหลายคนบอกโอ้โหหลุมลึกแม่ง2 เมตรขนาดนั้น
เฮ้ยแต่แม่งลึกจริงก็พี่ยิ้มไม่คิดว่ามันจะลึกขนาดนั้นถ้ารู้ว่ามันเป็นลึกขนาดนั้นนะพี่ยิ้มจะไม่ขับเร็ว
เป็นท่อ
จริงๆนะนึกว่ามันเป็นแค่แบบ
ใช่ต่อไปนี้ห้าม
ไหลดินอะคือไหลถ้าไหลดินอะไม่คว่ำ
ขับ อะไรวะ มองอะไรวะ
นึกว่าแบตจะหมด
ต่อไปนี้ห้ามขับเร็วแล้ว
ไม่เร็วแล้วครับไม่เร็วแล้ว
ดีว่าที่ไม่ตัวเองไม่เป็นอะไร
แต่เขาว่าประหยัดน้ำมันขึ้นแน่นอน
ทำไมอะ
น่าจะเทอร์โบพังด้วยตอนแรกอะ
รู้ได้ไง
ตอนเนี้ยหายแล้วแรงเลยอะ
แล้วขับมาได้ไงเทอร์โบพัง
ก็เทอร์โบก่อนปลายอย่างนั้นไง
อ๋อมันก็เลยกินน้ำมัน
ใช่ด้วยส่วนหนึ่งคิดว่านะ
รถก็ประมาณเท่านี้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยว
สมัย
Okay.
จะไปทำพี่เสือให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้หล่อเหมือนเดิมนะคะรอติดตามแล้วกันนะคะว่าจะไปทำที่ไหนนะอูจ้าบอู
วัยรุ่นนะ ต้องหล่อกว่าเดิม อูจับ อู
จ้าบ
เพื่อนกันนี่แหละไม่คงไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอกมั้งก็แบบให้เขาไปดึงอะไรให้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
อ่ะ โอเค เดี๋ยว เราไปดูแล้วกันว่าถ้าพี่เสือไปทำออกมาแล้วนะคะจะหล่อเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะก็ฝากพี่แอดด้วยนะคะ โอเคป่ะคลิปนี้ก็ฝากติดตามพี่เสือแล้วกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้พี่โบด้วยนะคะ
อะ ไรพูดอะไรอ่ะ ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
ก็ดีแล้วไง
แทนที่จะห่วงผัวห่วงรถอีก